ชเบล ทุกคนน้องกงน้องกิ๊บของเขาเนี่ย ทุกคนทำให้ดูว่า500,000ทำได้เพียวเพียวมี4ตัวเอาให้ได้500,000เร็วเร็วคนดูเท่าไหร่นะ
คนดู
มองไม่เห็นมาตาลาย
450,000ครับ
ขออีก50,000ขอคนละ2แชร์ซื้อของด้วยอย่ามัวแต่แชร์เร็ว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 ถ้าตัวเลขมันไม่ขึ้น
โอเคค่ะกดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะกดกดกดค่ะ
หมดไปแล้วกี่นาที
หมดไปแล้ว
2 นาทีกว่า
2 นาทีกว่าค่ะบอส
ทุกคนถ้าอยากให้ผมพาใหม่ไหมถ้าอยากให้มาใหม่นะฮะคุณต้องซื้อให้หมดนะฮะวันนี้มีอย่างละ5อัน6อันไปหาเอาเลยนะฮะมีมะม่วง freeze dry มีของกินส่วนมากหนักไปทางของกินทั้งหมดเร็วน้ำพริกอย่าให้พลาดทุกคนต้องกดและชำระ
น้ำพริกร้านแตกแล้ว
ร้านแตกโอ้ช่างมันเถอะ ร้านเดียวมันโอ้โห คนเมื่อกี้เขาได้ทั้ง4ล้านเร็ว
พี่วินวิลเลียมมาวันนี้
พี่วินมานี่ก่อนหยุดก่อนเร็วเร็วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนอย่า เร็วเร็วทุกคน
พี่วินมาบ้านหนูด้วย
ทุกคนผมจะนับนะเรานับพร้อมกันแล้วทุกคนกดน้ำพริกนะ5 4 3 2 1กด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 ใครกดขอให้รวยทุกคนเลย
สาธุ
สาธุเร็วกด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  มีคนกดแถบสีเหลืองเท่าไหร่วะ
แถบสีเหลือง
ดูไม่เห็น
คนกำลังกดพร้อมกัน70,000 คน
70,000 คนครับบอส
70,000 ออเดอร์หรือ70,000 คน
70,000 คนกำลังดูตะกร้า
เร็วเร็วอย่ามัวแต่ดูทำไม ดูทำไมมีอะไรก็ซื้อไปก่อนเธอพรุ่งนี้อยากเป็นข่าวอ่ะ อยากเป็นข่าวเร็วเอาให้มันแบบ ปังๆหน่อย ทำอะไรมันไม่เคย drop นะ
ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ได้ไหมครับ
จะไปโรคประสาทตายเหลืออีก6 นาที ทุกคนเร็วๆประวัติศาสตร์ว่า
5 นาทีสุดท้าย
6 นาที
ไม่ถ้าถึง5 นาทีสุดท้าย
มึงหยุดเวลาแป๊บนึง
ผมอยากเห็นน้ำพริกเนี่ยที่ขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วเนี่ยในไลฟ์นี้ในวันนี้นะครับ
มีอยู่ไม่เยอะหรอกจะหมดละ
ผมแบบ พี่ณวัฒน์คือไอดอลที่สุดของผมเลยในเรื่องธุรกิจ
หนูหยุดเวลา
ผมอยากขอต่อราคาไอดอลผมสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ต่อตอนนี้แล้วคนซื้อไปคนซื้อไปแล้วจะดุไหม
ไม่ดุ
ไม่ดุเหรอ
ได้
หนูหยุดเวลาไว้แล้ว
ลดไปอีก20 บาทต่อกระป๋องนะ ไม่ไหวแล้ว เหลือ259ใช่ไหมเหลือเท่าไหร่
เหลือ239
บอสขาบอส
เธอ239ปลาสลิดนะเว้ย ไม่ใช่ปลาต้องโกนะฮะแล้วปลาสลิดแล้วไม่มีผงชูรสแล้วทั้งกระป๋องเป็นปลาสลิดแล้วมีออยทุกอย่างหน้าฝาอลูมิเนียมทุกอย่างเรียบร้อยสลัดน้ำมันออกหมดไปเริ่มนับไป
นับไปแล้วค่ะ
กด5 4 3 2 1กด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 
ใจดีเดี๋ยวรอราคา
เร็ว
ทุกคนจ๋าเร็วๆ
ตัวแรกไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนอยาก
ก็รอราคาอยู่รอ239อยู่เดี๋ยว
บอสบอสอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองค่ะบอสบอสค่ะ
ไม่รักกันแล้วเหรอ
ผมไม่ใช่บอส ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนจ๋ากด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 
มิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สช่วยเราไม่ได้เลยเหรอ
ช่วยหน่อยค่ะช่วย
บอสไม่ได้เลยเหรอ
รีบเลยค่ะรีบกดเลย
รักษาหน้าไว้เร็วๆกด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 เอางี้ ใครรักเจนนี่ขอคนละหนึ่งกระป๋องตอนนี้ทำให้เห็นสิว่ารักแถบสีเหลืองขึ้นเท่าไหร่คอยดูหน่อยเพราะมองไม่เห็น
ได้
กดกดกด
2,600 คน
2,000ขอ10,000ได้ไหมพร้อมๆกัน
60,000
60,000มาดูอะไรอ่ะมาดูของแต่ไม่ซื้อเดี๋ยวตีกันเลยเร็ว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 กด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 
ราคาขึ้นแล้ว
เร็วทุกคนมันช้ามาก
ราคามาแล้ว239มาแล้ว
ราคามาแล้วทุกคนไปชำระ
ชำระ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 กดให้บอสค่ะกดให้บอสค่ะพวกเรากินกันทุกวันค่ะ
239มาแล้ว239
239มาแล้วจ้า
ทุกคนถ้า239มานะไม่ต้องคิดเยอะเลย
จ้ะ
มีอะไรก็ซื้อไปเลย
จ้ะ
ซื้อไปทุกรสชาติ5 4 3 2กดครับกดเร็วๆทุกคนทุกคนเอาให้เขาดูหน่อยยั่วยวนเขานิดนึงทุกคนมันยังห่างไกลมากเลยเธอทุกคนเร็วๆอย่าให้อายนะให้ครบ100เร็วๆเร็ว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 86แล้วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนเร็ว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 ทุกคนกดหน่อยช่วยหน่อยช่วยกันเอาเถอะ วันหลังมาด่าทีหลังแล้วมาขอยืมเงินได้ไม่ว่ากันแต่วันนี้ขออย่าเสียหน้าเร็วเร็วเร็วมายืมเงินวันหลังที่บ้านมีเงินเยอะเร็วๆให้ยืมเร็วกดไปก่อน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 ทุกคนนานมากแล้วอย่าปล่อยให้กรรชัยกำเนิดพลอยลอยตัวเร็วเร็วเป้าหมายเราคือกรรชัย เร็ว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 ทุกคน239 บาททุกคนไม่มีเสียงพูดสิ
239 บาทนะคะตอนนี้บอสไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนวันนี้จัดที่ไหนเจนนี่ทีเดียวอย่าทำให้บอสขายขี้หน้าอย่าทำให้บอสขายขี้หน้าอย่าทำให้บอสขายขี้หน้า
โอ๊ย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  โอ๊ย อาเจนนี่บอกให้กดหน่อยดิ
ทุกคนช่วยกดบอสหน่อยนะคะกูเอา energy ไหนมาสู้เนี่ยนะ
กดเลยนะตอนนี้กดให้บอสเลยครับกดค่ะทุกคนอยากกดให้บอสตอนนี้เลยค่ะกดให้บอสตอนนี้นะคะ
มันจะร้อยมันยังห่างไกลมากเลย
ใช่ครับมันจะร้อยแล้วมันจะห่างไกล
อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า
อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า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 
อย่าทำให้บอสปวดขี้
เร็วตรงไหนทุกคนทำไมมันไม่พ้นหลักเจ็ดนาทีเร็วๆเข้า
เมื่อกี้
เร็ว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 ให้เขาให้
คนละผมขอราคา
ถึง 87เร็ว
ถ้าบอสไม่ถึง100 ล้านอ่ะมีแบบว่าวีนอ่ะ
โอ้เร็ว
เลย
story สีส้ม
ทุกคนเหลือ3 นาที
ทุกคนจ๋าเหลือ
ถ้าคืนนี้ไม่ถึง100 ล้านนะแกกลับไปไลฟ์จนถึงตี 5
มันไม่มีเวลาพรุ่งนี้จะมีประกวดชุดประจำชาติเร็วเร็วเร็ว
กดกดกด
เร็ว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 
กดกดกด
ทุกคนเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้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 
88แล้วครับ88แล้ว
แล้วมันห่างเหลือเกินแล้วทุกคน
นี่น้ำพริกขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับอันนี้ต่อให้แล้ว
เร็ว
เหลือ239บาท
เร็วเอาไปเอาไปก่อนเอาไปเถอะเอาไปเถอะมีหมดทุกรสชาติกินได้เลย
เอา
ข้าวมา
กด
ทุกคนกดเร็ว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 
ได้ไหม
อันนี้กินเปล่าๆได้เลยหนังไก่กรอบ
หยุดเวลา
เร็ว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 
ถ้าบอสอยากชนะต้องลดอะไรให้อีกตัวหนึ่งเร็ว
มาอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรมีเฮ้ยสินค้าอะไรมีอะไรอีกที่มัน
มีโมจิครับ
โมจิ
ไม่แล้วน้ำพริก199ไม่ได้เหรอ
โอ้ตอนแรกกูตายหา
ไม่แต่บอสชนะพี่หนุ่มนะ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้
ของเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวดูของกันดิ มีเดี๋ยวมี3กระป๋องไม่รู้จะลดทำไมทุกคนเรารีบกดไปก่อน
นี่คนเขารวมใจกัน199อ่ะ
ถ้า199ที่ชนะเลยนะ
ชนะพี่หนุ่มกัน
อ่ะ199ขอเวลา
โอ้โห
หนุ่มเงินอ่ะหาเมื่อไหร่ก็หาได้แต่ชัยชนะเหนือแกเนี่ยมันยากมาก
พี่หนุ่มเขายอมลดแบบว่าจะ3,000นะพี่
จะนัดเจอเมาส์กันอยู่พอดี
ว่าคืนนี้เวลานอนกูต้องตั้งกล้องเพราะน่าจะนอนแล้วแบบก
เร็วๆรอ2 นาทีเปลี่ยนราคา
ว้าวเหลือ199
ทุกคนช่วงรอจะไปซื้ออย่างอื่นรอก่อนไป ไปกดสิมันจะช้าทำไมเร็วๆมันหยุดนิ่งเลยเร็ว
ทุกเวลามีค่าระหว่างรอน้ำพริกไปซื้ออย่างอื่น
อยู่แล้ว
ไปซื้ออย่างอื่นก่อนมาม่วงโมจิไปซื้อให้หมด
โมจิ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 ปักโมจิหน่อยดิ
โมจิ
ปักโมจิรอก่อนจะนับไหมนับเลยก็ได้หรือไงรอก่อนรออย่าเพิ่งเดี๋ยวผิดกติกาเขาเดี๋ยวผิดกติกาเขา เร็ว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 
มาแล้วครับ
น้ำพริก199มาแล้วน้ำพริกมาแล้ว199ค่ะ
ทุกคนจ๋าตอนนี้เหลืออีกแค่2 นาที 23 วินาทีสุดท้ายกับน้ำพริก199 บาทบอลไม่เคยลดที่ไหนมาก่อนอย่าทำให้บอลหายขี้หน้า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 
เดี๋ยว ใครเป็นคนชวนกันมาบอกว่าฉันจะ support บอสรับรองบอสต้องไม่อายใครแล้วดูที่อายคนกันทั้งโลก คืออะไร คืออะไรไปเลยไปเลย
ก็แค่พี่หนุ่มกรรชัยคนเดียวบอสยอมไม่ได้เลย
เดี๋ยวชาวมิสแกรนด์เนี่ยดูสิแล้วตอนแรกก็ไม่ขยับทุกคนไปกดก่อน5 4 3กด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 ทุกคนไปกดน้ำพริกให้หมดแล้ว199กดให้หมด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 ตายห่าแล้วราคานี้ไม่รู้จะซื้อไปขายต่อก็ได้เร็ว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 อันนี้มันคือมันตายใช่ไหมหรือยังไง
มาแล้วมาแล้วกลับไป9 ล้านแล้ว
เร็วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนทุกคนเร็ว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 
ทุกคนเร็ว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 
ค่ะทุกคนครับทุกคนครับอย่าทำให้บอสอาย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 
โอ๊ย อีนี่ก็ เยอะจังเร็วเร็วเอาแบตใส่ไปกี่ก้อนวะเร็ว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 ทุกคนทุกคนเร็วเร็วราคานี้ไม่มีแล้วชาตินี้และซื้อที่บ้านเจนนี่ มันสำคัญตรงนี้อร่อยมากทุกคน เร็ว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 ทุกคนจะได้ถึงแล้วเร็วเร็วเร็วจะต่อเวลาไหมเร็ว1 นาทีเร็วเร็ว1 เวลา1 นาที1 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 นาทีเร็วเร็ว เร็วทุกคนเอาเร็วเร็วอีก8 8 8 8 8เท่าไหร่วะอีก800,000แล้วไม่ได้อีก8 ล้านโอ้เยอะมาก ทุกคน8 ล้านได้ไหม ขอยืมก่อนกู้ก่อนเร็วเร็วกู้ก่อนเร็วอีก8 ล้านทุกคนทุกคนเร็ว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 อีก7 ล้าน 5ทุกคนอีก7 ล้าน 5อีก7 ล้าน 5ป้อนเมียมาดิเร็วเร็วอีก7 ล้าน 5
ดูทีมเวิร์กนะ
อีก7 ล้าน 5
หัวกูก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
อีก7 ล้าน 5ทุกคนทุกคนอีก6 ล้าน 5เร็วอีก6 ล้าน 5ทุกคนอีก6 ล้าน 5
ครับบอส
อีก6เร็วเร็วเร็วอีก7 ล้านนับผิดแล้วเวียนหัวอีก7 ล้านอีก7 ล้านอีก7 ล้านนะขอนะ
ครับบอส
ขอเถอะแกนาฬิกาเอาไปซ่อมก่อนไป
เอาแบตหมดแบตหมดแบตหมดเร็วๆแบตหมด
เร็ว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 
ตอนนี้แบตหมดแล้วค่ะ
ทุกคนเร็วเร็ว
แบตหมดค่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก6 โอ้ย6 ล้าน 5 6 ล้าน 5 6 ล้าน 5ทุกคน6 ล้าน 5ช่วยหน้านวัดนิดนึงเถอะ เร็ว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 ทุกคนกดกดกดเอ้ยปักหมุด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 ที่หมุดไม่ปักอีกแล้ว199ทุกคน
นี่หนูไม่เคยเห็นนะหนูไม่เคยเห็นผัวหนูกินน้ำพริกไปขนาดนี้
กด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 ก็มันใช้พลังงานเยอะขนาดนี้หิวตายทำแต่งานกดเร็ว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 เหลืออีกนิดเดียวทุกคนเหลือ6 ล้านนะ6 ล้าน6 ล้านน้ำพริกเหลือกี่ขวดเหลือกี่กระป๋อง เร็วเร็วทุกคนใครซื้อน้ำพริกตอนนี้นะ นอกจากว่าได้ของดีได้ของถูกซื้อในบ้านเจนนี่แล้วนะขอให้ทุกคนเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ยกินแล้วทำให้ชีวิตน่ะดีขึ้นทุกคน ร่ำรวยทุกคน เชนธนาจะกินก็ซื้อเร็วกดสิ ทำหาอะไรล่ะกินดิ กดกดกดไปขายต่อแล้วกดกดเยอะ แต่ยีเมียเนี่ยกดเลยเนี่ยลองไม่แกนปี2013เด็กเก่า ผมเซ็งให้เขา กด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 ทุกคนเร็วๆ
ถ้ายอด95 ล้านเราจะเขาดาวให้บอส2 นาทีสุดท้ายนะ
เร็วๆทุกคนทุกคน95 ล้านแล้วเหลือ2 นาทีนะ
กดสิครับผมกินจนท้องจะแตกอยู่แล้ว
กูเหนื่อยมากเลย ทุกคนเร็วๆเหลือเท่าไหร่น้ำพริกทำไมตำเยอะจังเลย <laughs> ทุกคนเร็วๆช่วยหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็ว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 อีก300,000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 เร็ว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 อีก300,000ทุกคนอีก300,000
โมจิลดได้ไหมพี่ลูกค้าถาม
ลดไปเท่าไหร่ก็ลด
ผมไม่ยอมนะต้อง100 ล้านนะไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมโมจิ
3กล่อง199ครับ
เอาลดอีก
เท่าไหร่ครับ
เอาไปลดไปอีกกล่องละ10 บาทเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ199ลดฮะ
179
179
ไม่ได้150
เฮ้ย150
ขอ3กล่อง150 บาททำได้ไหมครับ
อ่ะได้เอาละ เฮ้ย155เลขสวย155มาต่อเราต้องเอาให้หมดนะเร็ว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  เร็วจะเร็วทุกคนเร็วๆเดี๋ยวเขาจับเวลา2 นาทีสุดท้ายแล้วเร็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 ว
95แล้ว95แล้ว
95แล้วครับบอส
ที่นี่ทุกอย่างมีความยุติธรรมจับเวลาจริงจังหมดเลย นะทุกอย่างเป๊ะหมดเลยเร็ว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 ทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเราจะไป100 ล้านพร้อมกันเร็วทุกคนใครเห็น100 ล้านจากมือผมเนี่ยทุกคนนั้นจะร่ำรวยยิ่งขึ้น เร็วทุกคนเตรียมยกมือไหว้พร้อมกันเลย เร็วเร็วทุกคนทุกคนทุกคนเร็ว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 ใครเห็น100 ล้านเร็ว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 อีก3.5 ล้านเองทุกคนอีก4.5 ล้านจะจบแล้วเร็วโมจิจะมาแล้วเร็วรอปัก
บูมอย่าเพิ่งขึ้น
ปักหมุดปักหมุดปักหมุด
ปักแล้วปักแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
ยัง
น้ำพริกยังไม่หมดน้ำพริกไปก่อนเร็วน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกบูมใจเย็นๆ
ได้ครับบอส
เอาแบตเตอรี่ออกก่อนเร็ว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 
ได้ครับบอส
ทุกคนเร็ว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 
ที่มือหนูได้แหละครับบอส
ทุกคนเร็วเร็วเหลืออีก4 ล้านอีก4 ล้านอีก4 ล้านทุกคน
ช่วยกดกันทุกคนช่วยกดที่
5 4 3 2 1เร็วกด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 ทุกคนเอาเนี่ยเอาให้หมดก่อนเร็วๆมันถูกเหมือนได้เปล่าแล้ว
มาแล้วครับ
เอาเร็วๆโมจิ
ไหนโมจิ ของไม่มา
มาไม่มาไม่คิดขายอ่ะทุกคนโมจิมังกรทอง
อีบูมจับเวลา
เร็วจับเร็ว
2 นาทีให้บอส
เร็วเร็วเร็วทุกคนทุกคนโมจิเร็ว พลังโมจิพลังโมจิ พลังโมจิเร็วๆทุกคนพลังโมจิ
พลังโมจิ
โมจิมังกรทองของพี่ก๊อฟพี่ต๋ำพีดีนครสวรรค์
พี่นครศรีอยู่ตรงนี้
นครศรีอยู่ตรงนี้ และเขาเป็นคนอ่านข่าวไทยรัฐเร็วทุกคนเขาทำของอร่อยกดสิเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปเงียบอะเร็วทุกคนไงกดสิกดเร็วๆเหลือ4 ล้านเร็วเหลือ4 ล้านเร็วๆทุกคนกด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  เร็วเอาโมจิมาปักหมุดมายัง
ผมมีวิธี
โมจิมาแล้วปักหมุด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 โมจิเร็วๆ
รีบพูด
ถือ
อันนี้อีก3 ล้านอีก3 ล้าน
ไม่แป๊บเดียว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 เอาโมจิก่อนปักโมจิก่อน
ปักแล้วปักแล้ว
ปักโมจิก่อน
ปักแล้ว
นั่นโมจิเหรอ
โอ้ยกำลังปัก โอ้ย
น้ำหอมพี่ตะวันมีสต็อกเท่าไหร่ครับ
น้ำหอมโอ้ยไม่เยอะหรอกนิดหน่อย
เท่าไหร่
เดี๋ยวเอาโมจิจะหมดแล้วเร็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 ว
โมจินี่แหละไป
ตัวแดงมันเร็ว
บอสจะเป็นลมแล้วมึงเรียก ambulance
ร้านค่ะ
พี่เชนโทร ambulance ให้หน่อยค่ะ
โมจิกับน้ำพริกเนี่ยต่ำกว่าทุนแล้ว หักคอมมิชชั่นให้ TikTok ก็เจ๊งแล้ว เอาไปเถอะเอาไปเถอะรีบๆเอาไปเลยรีบๆเอาไปเลยเร็ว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 
น้ำหอมมีถึง30,000ขวดไหม
ไม่ถึง มี1,000เดียวเองไง10,000เดียว เอาไหม
โมจิเนี่ย
แล้วเท่าไหร่แจกน้ำหอม
มึงหยุดเวลาก็
แจกน้ำหอมเอางี้
ไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
ไม่ขวดเราเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เอาไปให้หมดเกลี้ยงเลย แต่ต้องซื้อออเดอร์อะไรเยอะๆขวดนะ เอาไป111 บาทกลับบ้าน มาจากฝรั่งเศสนะ
แล้วการเป็นเลขา
เร็ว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 
ถ้ากูเป็นเลขาพี่ณวัฒน์กูลาออกอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้เงินเดือนเยอะ
111 บาททุกคนน้ำหอม
เดี๋ยวกดมีมาฉีด
เอามีมาฉีดครับมีมาฉีดเอามีมาฉีด
ไม่ที่มีมาฉีด
แกยอมไม่ได้เลยเหรอวะ
มันอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
พี่หนุ่มคนเดียวอ่ะบอสยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มมึงไม่ยอมหรอกคอยดูสิ
แล้วปกตินะพี่นะ
นี่เงินน่ะมีเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
บอลล่ะ
เงินไม่ได้เดือดร้อน
บอส
อันนี้กลิ่นกู๊ดเวย์ใช่ไหมวะใช่อันนี้กู๊ดเวย์สำหรับผู้ชาย
นะครับบอส
หอมมากเลยบอส
ถือ
ข้าว
ถือ
ครับบอส
แล้วก็มีลีโอลีโอจะบอกให้ เป็นกลิ่นบราซิลมากเลยลีโอเดจาเนโร
สุดยอดครับบอสหนูชอบมากค่ะ
สุดๆ
หอมมาก
ราคามา
เร็ววันครับบอส
เร็ว
โอ้โห
มาค่ะ
หอมมาก
111 บาท
111 บาทมาแล้วครับ
มาแล้วปักหมุดเลย อันเนี้ยถ้าใครไม่ซื้ออะเป็นคนผิดปกติ
ครับ
โอเค
เชิญ
งั้นเราจะถอยเวลาต่อแล้วนะคะ
ถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่ง
เชิญไปรับยา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อราคามาแล้วนะหมอ
111 บาทมึงจะขายตรงไหนบ้าบอกว่านี่ก็บ้าต่อ แล้วตอนจบใครรับผิดชอบ
ผมจะต่อร้อย
เร็วเร็ว
ผมต่อ130
เอาเร็วอย่าให้บอสขายที่หน้าอย่าให้บอสขายที่หน้า
เร็วเร็วเร็ว
ขายที่หน้า
กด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 โอ้ย97แล้วเร็วเร็ว
น้ำหอมเลือกกินได้ครับมีหลายกลิ่นครับน้ำหอมเลือกไปเลยครับ111 บาท
111 บาททุกกลิ่น ทุกคนซื้อทุกกลิ่น เชื่อผมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือลีโอ
พี่นวัด มันช้าครับพี่
ลีโอพอแล้ว
ปล่อยแกเถอะ
เออ
กูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เร็ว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 กดกดกดเหลือ1 นาที
พี่ครับมัน
เหลือ1 นาทีกว่าเร็ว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 
มันยังไม่สะใจอ่ะ
เร็ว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 หอมมากหอมจริงหอมจังหอมจริงหอมจังเร็วเร็ว
จริงหอมจังค่ะทุกคนจ๋ารีบกดตะกร้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ใช้จริง ๆ มีอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
เขาจะรู้ตัว
สุดท้าย1 นาทีสุดท้าย
เขาจะรู้ตัวไหมว่าบริษัทเขามูลค่าเป็นแสนล้านนะ
ทันไหมเนี่ยดูก่อนสิทันไหม ตายฮะ
ล้านเดียว
1.8 ล้านทุกคน เอาดินะถ้าไม่ช่วยผมนะ จะเลิกทำนางงามเลย
อ่ะหนูซื้อต่อนะ
ไปนะ กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เรารออยู่
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ธุรกิจ
เอาฮาเอามันกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
อ่ะทุกคนไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้วเกเรื่องทำนางงามเดี๋ยวเราทำเอง
เร็ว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 ทำไมอะคะเร็วเร็วทุกคน มันจะไม่ทันแล้วทุกคน คนละสี่กลิ่นเลย กลิ่นนี้ผมทำจากเมืองนอกหมดเลย
อ่ะผมถามคำเดียว
ฝรั่งเศส
วิตามินซี
ต้องถามแล้ว
เร็วไม่ต้องถามแล้วเร็วเร็ว
คุณจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
บอสจะเป็นลมแล้ว
ยังเร็ว
100 ล้านแล้วเหรอ
ยังยังยังขาด700,000
เราจะเขาดาว100 ล้านกับบอส
เร็วเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็วดี เร็วมันถูกมากซื้อไปเถอะ ซื้อเถอะซื้อเถอะ ซื้อ เร็วเร็วเขาเกินเวลามันจะเป็นยังไงเร็วเร็วซื้อ เร็วเอา
นับแต่หลังเขาดาวเขาดาว10
เร็วเร็ว
6 5
เร็ว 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 เร็วโอ้โห โอ้ยขอบคุณที่เกินแหลกลาน
กูกลัวพี่ณวัฒน์อ่ะ พี่วินขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เย้พี่วินขอบคุณขอบคุณขอบคุณยิวขอบคุณ
พี่หนูกลัวพี่หนูกลัวพี่ตายมากเลยอะ
คนดูเท่าไหร่
480,000ค่ะ
บอกแล้วให้คนดู500,000ก็ไม่เชื่อ เฮ้ยเร็วๆใครกดรับไปชำระเร็ว1 นาทีสุดท้ายก็บอกเขาอีก1 นาทีไปเสียเขาอีกโอเค
ทั้งหมด
จบแล้วเอามามาคุณต้องเช็คบิลแล้ว ไปนิดนึงทุกคนดูซิ มันเป็นประจักษ์พยานนะเนี่ยนะไม่ใช่เพราะบุญไม่ใช่เพราะความสามารถนะ เป็นเพราะบุญวาสนามาร่วมกัน
แล้วครับ
มาโอ้โห ช่ำๆเลยนะฮะ มองไม่เห็นแล้วตรงนี้แคบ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  เฮ้ยเหนื่อยทั้งหมดเท่าไหร่ ชนะหนุ่มนะปัญหาคือ
ใครมียาดมมา
เกือบไม่ตอนที่บอสบอกว่าจะเลิกทำนางงาม แล้วตอนนี้มิสยูนิเวิร์สที่มารออยู่ในประเทศไทยอะตกใจกันทั้งประเทศเลยนะคือบินกันมาหมดแล้วอะ
เร็วๆทุกคนอยากมาหาหนูหมดเลยนะ
พี่วินโอ้โหพี่วินขอบคุณค่ะ
พี่วินส่งอะไรอ่ะ
โอ้ยคนดู500,000พอดีเลย
ขอบคุณนะ
เออครับ
ที่ดัน ที่เกือบหนึ่งดันกันขึ้นมาถึง 500,000
อะ อะไรนะ
สุดมาก
บอสจ่ายหนูเยอะสุด
76,298 ออเดอร์
ไม่มีปัญหาแต่ว่าชนะหนุ่มไหมไม่สนใจเรื่องการ
เลย
หนุ่มกี่บ้าน
60,000 70,000เท่าไหร่นะ
แล้ว
6 76,000ครับ
6,000
76,000
แล้วหนุ่มได้ยอดเงินได้ยอดเงินรวมเท่าไหร่ไม่ได้สนใจละ
19 ค่ะตอนนี้
19
19 ล้านของเราอะไม่ได้ว่ะ
ของบอส 20แล้ว
ไม่ได้อะ
ต้อง
มันพอดีกันเลยอะเขาทำ 9 8 1,100,000
บอสจ่ายเจนนี่ 3,800,000ค่ะ
เอามือถือมา โอนเลยไหม
เฮ้ยโอนสดเลยเหรอ
โอนเลย
เอาแน่นอนสิ
อ่ะ โอนตอนนี้ลดให้
เอามือถือพี่มาโยนมา
ไม่ต้องลดบวกแวดด้วย
อ๋อมี
ไม่รู้
ลืมไป
จะให้โอนก็โอนเลย
นี่นะครับ เห็นทำงานขนาดนี้นะครับเกมมูลค่าภาษาแกเป็นแสนล้านนะครับ
พี่การคิดยังไงอ่ะ
เฮ้ยลูกน้องนี่เก่งจัง
บวกอะไร
ทุกคนในขณะที่ผมกำลังจะโอนนะ
บอกมา
ไปทุกคนไปโอนเงินให้ผมเพิ่มอีกหน่อยนะ
ลองคูณ คูณสาม
โอเคไปโอน
คูณสามคูณสามตังไว้ก่อนเดี๋ยวลอง
ระหว่างแกรับโอนตัง3 ล้าน8ให้เรานะครับกดยืนยันออเดอร์ให้เราหน่อยครับ
คูณสามเก็บ
ฮะ
ทุกคน
ไว้ก่อน
เอายอดเราไม่ถึงอ่ะอุ้ยไม่เอาชนะแพ้หนุ่มอ่ะเซ็งที่เบ็ดแน่ใจเหรอนะผิดป่ะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันไหล
มันไหลมาเลยแป๊บนึง
แต่ว่าในระหว่างที่บอสไหลพี่หนุ่มก็ไหลไปแล้วเหมือนกัน
โอ้ยใจหาย
พูดไม่ต้อง
แม่งเลยเกิดมาทำไมมีเราต้องมีมันนะ โอนเงิน
โอน
ซึ่งแกบอกว่าสบายสบายใจก็ไม่ได้
โอน โอนเงิน
เอาเลขบัญชีได้หมด
บอสเท่าไหร่บอส3 ล้าน8ครับ
ไม่เยอะไม่เยอะมีเงินอยู่ไม่เยอะ
บอส2 ล้าน8 ครับ
นี่ของเจนนี่โอเคไหม
โอ้โคตรเดือดเดือดมาก
เอาได้หมดต้องชื่อเลย
เดือดมากแบบโอ้
ต้องไปจิ้มเลขที่บัญชีเองครับเป็นความลับฮะ จิ้มธนาคารให้ด้วยนะฮะ
เรา
เร็ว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 
โอ้ พี่มีเงินเป็นหมื่นล้านเลยเหรอ
ไม่ถึง
เท่านี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้มาใช้เล่นกด
เท่านี้ค่ะ
ATM
อันนี้บอกแวดเรียบร้อยนะพี่
บอกแวด -3เรียบร้อยค่ะ
คุณตังในบัญชีพี่บอส
โอเคไม่ถึงแล้วพอดีเลยเดี๋ยวให้หมดตัวละเสียบ19พอดีเมียเนี้ย
พี่นวัด
ได้เอา39ถ้วนพอ
ไม่น่าเชื่อตังในบัญชี
เร็วๆทุกคน
8,000 กว่าล้าน
โน เดี๋ยวก็ ผมอยู่กับบริษัทหมด มันต้องเก็บไว้ที่อื่นบางสี อันนี้ไว้กด ATM กิน เร็ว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 
3 ล้าน 9
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
มา
ให้เจนนี่
มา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 
โอนเอง
เร็ว
โอ้โหแล้วแม่งโอนได้แค่2 ล้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
โอเค
นะมันบังคับแน่เลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยได้สิ
ใช่
ไม่เป็นไรครับพี่
มันต้องได้ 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 ไม่ได้ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
โอนได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับพี่มัด
ไม่ได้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 
ไม่ได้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  โอ้โห2 ล้านเลยนะไม่ได้
ต้องเปลี่ยนวงเงินต้องเปลี่ยนวงเงินเดี๋ยวต้องเปลี่ยนวงเงิน
โอเค
เอาไป2 ล้านก่อนตอนแรกนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเอาเป็นเปลี่ยนเป็นลิขสิทธิ์นางงามก็ได้ครับ
แป๊บนึงบ้าง โอ้ยเดี๋ยว
ไม่
ตึงมันต้องให้ดูหน้าอีกโอ้ย
ขอสินค้าลูกค้าหน่อย
สินค้าต่อไปเดี๋ยวจัดการโอนให้
ขอบคุณค่ะ
ผมครับพี่
มา
ไม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่นวัฒน์